เด็กๆวันนี้ครูเมย์นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตวรรณคดีลำนำเล่มนี้กันนะคะเด็กๆเตรียม แบบอ่านที่คุณครูฝากไว้ให้ขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านในบทที่5นะคะเรื่องเรารักเมืองไทยนะคะเรารักเมืองไทยนะคะเป็นยังไงใครรักเมืองไทยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฝึกอ่านและก็ติดตามกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะพร้อมแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านในบทนี้นะคะเด็กๆใช้นิ้วชี้ตามลูกศรสีม่วงนะคะแล้วก็ อ่านออกเสียงด้วย ความมั่นใจนะคะออกเสียงให้ชัดเจนนะคะเอาละค่ะเริ่มเลยนะคะ ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถิดมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน ค่ะบทที่5นะคะเรารักเมืองไทยนี้นะคะเป็นบทที่สอนให้เด็กๆนักเรียนนะคะ รักกันเอาไว้นะคะ คนไทยนะคะจะต้องรักกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีน้ำใจให้กันนะคะไม่ว่าจะอยู่ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคใต้นะคะจะอยู่ที่ไหนแห่งไหนก็เป็นคนไทยเหมือนกันให้รักกันไว้นะคะมีอะไรช่วยเหลือกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะหน้าต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านบทอาขยานนะคะบทอาขยานบทนี้มีชื่อว่ารักเมืองไทยนะคะเป็นบทเลือกนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ที่จะต้อง เรียนรู้จะต้องฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่องในบทอาขยานบทนี้นะคะก่อนที่เราจะมาใส่ทำนองเป็นร้อยกลองนั้นนะคะเด็กๆจะต้องฝึกอ่านร้อยแก้วให้คล่องก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆนักเรียนฝึกอ่านร้อยแก้วให้คล่องก่อนแล้วเราค่อยไปท่องเป็นบทอาขยานแบบร้อยกองกันนะคะเริ่มจากเด็กๆนักเรียนใช้นิ้วชี้แล้วก็ ออกเสียงตามคุณครูให้ชัดเจนนะคะเริ่มเลยนะ รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา หน้าต่อไปนะคะ สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล เอาละค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่าน บทรักเมืองไทยนี้ด้วยการอ่านแบบร้อยแก้วให้คล่องก่อนนะคะ เมื่อคล่องแล้วคุณครูจะพาเด็กๆนักเรียนไปอ่านบทอาขยานแบบร้อยกลองกันค่ะ
ต่อมา มาฟังคุณครูอ่านแบบร้อยกรองให้ฟังนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆค่อยฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ บทอาขยาน รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไต รงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบทอาขยานรักเมืองไทยนะคะบทอาขยานบทนี้นะคะพูดถึงนะคะธงชาติไทยนะคะที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะซึ่งเป็นธงที่มี3สีนะคะ3สีนี้นะคะเป็น3สีที่เป็นที่บูชาและก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยนะคะมีสีอะไรบ้างนะคะสีแรกนะคะก็คือสีแดงนะคะสีแดงนั้นนะคะมีความหมายถึงชาตินะคะชาติไทยของเรานะคะส่วนสีขาวนะคะมีความหมายถึงศาสนานะคะและก็สีสุดท้ายนะคะสีน้ำเงินนะคะหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะธงชาติไทยจะมีทั้งหมด3สีนะคะมีทั้งหมด5แถบนะคะสังเกตว่าสีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงนับได้ทั้งหมด5แถบนะคะ3สี5แถบและเรียกธงชาติไทยนี้อีกชื่อหนึ่งว่าธงไตรรงค์นั่นเองค่ะเอาละค่ะหน้าต่อไปนะคะหน้าสุดท้ายของการฝึกอ่านในบทนี้นะคะบทที่5เรารักเมืองไทยนะคะเป็นบทสรุปของเนื้อเรื่องนี้นะคะเด็กๆชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะด้วยความมั่นใจเสียงดังฟังชัดนะคะฉันเป็นคนไทยเธอเป็นคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสไม่โกรธเกลียดกันฉันยิ้มให้เธอเธอยิ้มให้ฉัน คนไทยทั้งนั้น เรารักเมืองไทย สรุปแล้วว่าบทนี้นะคะสอนให้เด็กๆนักเรียนนั้นรักกันรัก คนที่อยู่ในประเทศเดียวกันนะคะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันนะคะไม่อาฆาตพยาบาทโกรธเกลียดกันนั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะทีนี้เมื่อเราฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเตรียมนะคะ แบบฝึกนะคะรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตทักษะภาษาเล่มสีม่วงนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึก พร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกบทที่8นะคะบทนี้นะคะเราหลังจากที่เราฝึกอ่านวรรณคดีลำนำ เรียบร้อยแล้วในบทที่5เรื่องเรารักเมืองไทยนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหน้า ค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหน้า22ด้วยกันนะคะหลังจากอ่านวรรณคดีลำนำบทที่5เรื่องเรารักเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะข้อที่12นี้นะคะให้เด็กๆนักเรียนระบายสีธงชาติไทยนะคะแล้วเลือกคำไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกจะมีรูปธงชาติให้นะคะให้เด็กๆระบายสีให้ถูกต้องนะคะคุณครู สอนเมื่อกี้สอนไปแล้วแล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมกับเด็กๆแล้วนะคะว่า ธงชาติไทยนั้นมี3สี5แถบสีแรกนะคะ ก็คือสีแดง เด็กๆก็ต้องระบายสีให้สวยงามอยู่ในกรอบนะคะ คุณครูระบายสีเป็นตัวอย่างให้เฉยๆนะเด็กๆจะต้องทำให้สวยกว่าคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะสีขาวหมายถึงศาสนาในแถบนี้นะคะ เด็กๆต้องระบายสีให้สวยเลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไปค่ะสีที่3สีน้ำเงินนะคะหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ เรียบร้อยแล้วจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำคำที่เขากำหนดให้นะคะไปเติม คำที่เขากำหนดให้คำแรกคือคำว่าสีค่ะ คำว่าชาติคำว่าแถบคำว่าศาสนา คำว่าธงไตรรงค์และคำว่าพระมหากษัตริย์นะคะนำคำเหล่านี้นะคะไปเติมในข้อที่1เขาบอกว่าธงชาติไทยมี3อะไรคะ ธงชาติไทยมี3สีนะ3สี5แถบ ธงชาติไทยมี3สี5แถบต่อไปนะคะ ข้อที่2เขาบอกว่าเขาถามว่าสีแดงหมายถึง เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วนะคะบท ร้อยกองบทอาขยานนะคะเรื่องเรารักเมืองไทยนะคะสีแดงหมายถึง ชาติ ต่อไปค่ะ สีขาวข้อที่3สีขาวหมายถึง สีขาวหมายถึงศาสนา ต่อไปข้อที่4เขาถามว่าสีน้ำเงินหมายถึง พระอะไรคะ พระมหา กษัตริย์ ต่อไปค่ะข้อที่5เขาถามว่าธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธง อะไรคะ ธง ไตร รงค์ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะในหน้านี้หน้า22นะคะจากนั้นเด็กๆนักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปนะคะข้อที่13นะคะเหตุการณ์เหล่านี้ผู้กระทำควรกล่าวคำว่าอะไรให้นักเรียนเลือกคำเติมให้เหมาะสมกับประโยค มีคำว่าอะไรบ้างที่เขาให้มาคำแรกคำว่าสวัสดี คำที่สองคำว่าขอบคุณ คำที่สามคำว่าขอโทษเอาคำเหล่านี้นะคะไปเติมในคำตอบให้ถูกต้อง ข้อที่1กุ๊กกิ๊กวิ่งชนเพื่อนกุ๊กกิ๊กวิ่งชนเพื่อนกุ๊กกิ๊กควรกล่าวคำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าขอโทษเก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2น้องรับขนมจากพี่ น้องรับขนมจากพี่ควรกล่าวคำว่าอะไรคะ คำว่า ขอบคุณ ต่อไปค่ะข้อที่3ภูผาพบครูที่หน้าโรงเรียนภูผาควรกล่าวคำว่า สวัสดี เจอคุณครูก็ต้องสวัสดีนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่5ข้อที่4แดงทำสมุดของเพื่อนขาดแดงทำสมุดของเพื่อนขาดแดงต้องกล่าวคำว่า ขอโทษนะคะทำของเพื่อนเสียหายจะต้องขอโทษนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่5นักเรียนรับดินสอจากครูนักเรียนควรกล่าวคำว่า ขอบคุณนะคะเมื่อรับของจากผู้ใหญ่จะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ และข้อที่6ข้อสุดท้ายของหน้านี้เขาบอกว่านักเรียนพบเพื่อนของคุณแม่นักเรียนจะต้องกล่าวคำว่าอะไรคะพบเพื่อนของคุณแม่ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเมื่อเจอผู้ใหญ่นะคะเราจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเป็นการทักทายที่มีมารยาทนะคะเอาละค่ะหน้านี้เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้า23นะคะเด็กๆนักเรียนเมื่อทำเสร็จแล้วก็เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้า 24 หน้านี้ในข้อ 14 นะคะให้เด็กๆนักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ก่อนที่เราจะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เราจะต้องฝึกอ่านกันก่อนนะคะบรรทัดแรก พวกเราเป็นคนไทย คัดด้วยตัวบรรจงลงไปนะคะ พวกเรา คัดไปด้วยอ่านไปด้วยนะคะ เป็นคนไทย จะได้เป็นเด็กอ่านได้เขียนได้นะคะ เป็นคนไทย ไม่ต้องรีบนะคะทำตัวหนังสือเขียนตัวหนังสือให้สวยงามนะคะบรรทัดต่อไปบรรทัดที่2ต่างรักใคร่สร้างไมตรี เขียนไปด้วยอ่านไปด้วยนะ ต่าง รัก ใคร่ สร้าง ไมตรี ต่อไปบรรทัดที่3พูดเพราะเพลินพาที คัดด้วยตัวบรรจงอ่านไปด้วยนะคะ พูด เพราะ เพลิน พาที บรรทัดสุดท้ายค่ะ ผูกใจกันฉันและเธอ ผูก ใจ กัน ฉัน และ เธอ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบฝึกบทที่8พูดเพราะในหน้านี้นะคะหน้า 24 นะคะ ค่ะก็เสร็จลงไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดและก็การฝึกอ่านนะคะวรรณคดีลำนำบทที่ 5 เรื่องเรารักเมืองไทยนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะฝึกอ่านทบทวนบ่อยๆโดยเฉพาะบทอาขยานทั้งแบบร้อยแก้วและร้อยกองนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับบทเรียนเรื่องต่อไปนะคะวันนี้คุณครูขอฝากเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเราจะเจอกันนะคะในบทต่อไปนะคะวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ